สวัสดีครับพี่น้อง ทุกท่านที่รักการต่อแหเอ็นนะครับทริปนี้นะครับทริปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมา ติดลูกแห3เส้นนะครับ3เส้นถ้วนนะครับ กับลูกเบอร์13นะครับเด้อ ลูกเบอร์13นะครับ อ้าวบ่หลายใหญ่ห้างนะครับ แห3เส้นเอ็นเบอร์20นะครับนี่ แห3เส้นเอ็นเบอร์20ยาว10 2ศอก ติดลูกครับติดจังไดนะครับเบอร์13ใส่เบอร์13ชุนได้เบอร์1นะครับอุปกรณ์ก็สิมี ชุนด้ายเบอร์1สิใส่เบอร์ใดก็ได้ครับแต่ว่าผมเลือกที่จะใส่เบอร์1นะครับเพราะว่ามันหลายมันน่าเบิดนะครับเบอร์1แล้วก็ด้ายไนล่อน ลัง6นะครับด้ายไนล่อนลัง6ด้วยครับเด้อ บ่ต้องเอาเส้นใหญ่เอาให้เส้นมัน balance กับ เอ็นเบอร์20ลูกแห เบอร์13นะครับ ซื้อมา2มัดมัดละ9มัดมัดละ6โลมัดละ3โลนะครับ เป็น6โล นะครับวิธีการมัดนะครับนอน3นะครับการติดลูกนะครับนอน3นี่นะครับ นี่ที่ ติดลูกเขาติดจังไดนะครับนี่ ทางนี้นะครับ ใกล้ๆ นอน3คือตั้งลูกมันไปไล่เดียวกันนะครับ ตั้งลูกมันไปไล่เดียวกัน คือ1 2 3นะครับนอน3บางสถานที่ก็เอิ้นว่าตั้ง1นอน2นะครับตั้ง1นอน2ตั้ง1นอน2บางพื้นที่ก็เรียกว่านอน3เสียบลูก เอาไปชุนได้แง่เขาจับ แล้วเราก็ไปเกาะเอาที่เอ็นนะครับ ดึงให้มันเท่ากันนะครับหักลงมา หักลงมา สอดใต้นะครับ สอดใต้ ผ่ากลาง เสียบล่าง ดึงนะครับ ใกล้ๆไปเห็น นี่ครับ ไม่ต้องนับนะครับดึงมาเลยนะครับดึงมาให้มันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับนอนไล่นอนตั้งคือตั้งนะครับ นิ้วกลางเอามาจับ ใต้ลูก หมุนจักหน่อยนะครับมันสิเป็นขอตรงนี้ มันจะเป็นขอต่อตรงนี้มันจะเป็นขอต่อตรงนี้เขาก็หมุนหาหมุนลง นี่นะครับได้ยังไง นี่ครับ โอเคเสียบเลยนะครับ ติดง่ายๆนะครับติดลูกไม่ยากนะครับ นอนสามตลอดทั้งผืน เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องมานับ1 2 3ให้ยากนะครับไม่ต้องนับ1 2 3ไม่ต้องนับให้ยากคือ ดึงให้มัน เป็นแบบนี้อย่าเฮ็ดบิดแบบนี้นะครับอย่าเฮ็ดบิดแบบนี้ ถ้าบิดแบบนี้ลูก มันสิจ้องกันมันสิบิดมันสิดูบ่สวยงามนะครับ ต้องเฮ็ดมันตรง ตั้งตรงตรงคือตรงตั้งไปน้ำกัน นอนก็นอนไปน้ำกันนะครับ ครับ กายมันทอกันนะครับ เอ็นกับได้นะครับ ช่วงล่างได้นี่มัน ยาวก็เอ็นน้อยนึงนะครับยาวก็เอ็นน้อยนึง เสียบเลยนะครับ ผ่ากลางเสียบล่าง นะครับ การมัดนะครับ การมัดมันก็มีหลายวิธีนะครับ บางท่าน ผมสิเรียกที่สิบ่ล็อกนะครับลูกแหผมสิเรียกที่บ่ล็อก คือ ตะเลิดล่วงไปหาเอ็นเลยนะครับ นี่ง่ายๆนะครับ บางท่านเพิ่นสิเฮ็ดเกี่ยวเก้าเพิ่นสิตวัดเอ็นตวัดได้มาทางนี้นะครับตวัดได้มาทางนี้ ตวัดได้มาทางนี้แต่มันยากนะครับมัน เกะกะนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับแบบล็อกคือกันนะครับนี่อยู่ดี ลองเบิ่งนะครับ มา เฮ็ดเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ นะครับเอาไปลองฝึกเบิ่งนะครับเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับสำหรับพี่น้องที่บ่ทันได้ เฮ็ดเป็นคนรักในการต่อแหนะครับ ต่อแหเอ็นที่ ยังบ่ทันได้เข้าใจ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งถ้า ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ